น้องลิสกลับถึงเกาหลีในรอบ 1 เดือนเต็มเลยค่ะ หลังจากทัวร์คอนในรอบ encore ที่อเมริกาเสร็จก็ยังไม่วายนะคะ มีดราม่าเรื่องชุดที่ใส่สั้นเกิน น้องลิซ่าค่ะกลับถึงเกาหลีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในช่วงบ่ายของวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่นับรวมประเทศไทยเนี่ย คือน้องเราน่าจะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ เป็นระยะเวลาประมาณ 1 เดือนเต็มเลยนะ หลังจากที่บินออกจากคอนที่เวียดนามไป ก็เป็นว่าสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะคะ เสร็จสิ้นภารกิจในการทัวร์คอนเสิร์ตรอบ encore ที่อเมริกาไปเรียบร้อย ทุกเมืองใหญ่แล้วค่ะทุกคน คงเหลือแต่รอบ final ของสี่สาวที่แบบท้ายสุดท้ายจริงๆอะแบบ The Last Born Pink แล้วก็คือ encore ที่โซลกลางเดือนหน้านี่แหละค่ะ ก็ตรงกับเสาร์อาทิตย์ที่ 16-17 กันยายนนี้นะคะ แต่จะบอกว่าแอดมินไปดูมาบัตรถูกมาก บัตรคือถูกจริงอะไรจริงอะเห็นราคาแล้วแบบเฮ้ย นี่มันจับต้องได้แบบขั้นสุด VIP เท่าไหร่รู้ไหมคะ 5,800 ค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ย 5,800 นี่คือดอยแล้วก็อยู่ไกลมากนะ แต่นั่นแหละค่ะที่ถูกก็เพราะว่าจัดที่โซลด้วยไง คือค่าใช้จ่าย ค่าตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ที่พักของทีมงาน มันอาจจะไม่ต้องจ่ายในตรงนี้ ก็เลยทำให้สามารถแบบจัดราคานี้ได้ อันนี้แอดมินก็คาดการเอานะคะ ก็ถ้าอยู่เกาหลีคือพวกเราก็คงไม่พลาดกับราคาประมาณนี้อย่างแน่นอน แต่ถ้าจะให้แบบบินไปดูก็คือไม่ได้รวยขนาดนั้นไงทุกคน ถึงแบบสามารถจ่ายค่าตั๋วแล้วก็ค่าที่พักบินไปดูสี่สาวได้ง่ายๆ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แค่ตัดพ้อเฉยๆค่ะ อิจฉาคนเกาหลีแหละ คือบัตรเขาถูกอ่ะ คือมาบ้านเรา VIP มันไม่ได้ราคานี้นะคะ มันเป็นหมื่นเลยอ๋อลืมบอกไปว่าการ landing เกาหลีของน้องในครั้งนี้นั้น วันนี้แอดมินพูดเสียงอู้อี้นิดนึงนะคะ ทุกคนแอดมินเป็นหวัดนะขอโทษด้วย การ landing เกาหลีของน้องในครั้งนี้นั้น แน่นอนค่ะว่าก็คงตัดสินใจแล้วก็พูดคุยกับทาง YG แบบ final สักทีแล้วนะคะ หลังจบ encore ที่โซลก็ถึงสัญญาการเป็นศิลปินภายใต้ชื่อวง Blackpink แต่ถ้าให้แอดมินเดาเนี่ยแอดมินว่าน้องไม่ต่อนะ แล้วสาวๆแต่ละคนอาจจะย้ายหรือพักไปทำสิ่งที่ตัวเองรักหรือเปล่า แล้วอาจจะแบบกลับมา comeback อีกที จะมีหรือไม่มีอันนี้มันก็ยังไม่สามารถที่แบบจะการันตีอะไรได้นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าดูจากการใช้ชีวิตของตัวน้องเองในช่วงหลังๆ คิดว่าน้องไม่ต่อทุกคน แต่น้องจะไปทำอะไรต่อหลังจากนี้นั่นคือสิ่งที่แฟนๆอย่างเราต้องติดตามกันอีกทีนึง แต่ที่แน่ๆตอนนี้ค่ะ เจ้าซิกแอลนะคะ คงคิดถึงแม่แย่แล้วนะ คือไม่ได้เจอแม่มาเกือบเดือนแน่ใจแอดมินแล้วก็อยากเห็นหน้าน้องอีทแล้วนะคะ หวังว่าน้องลิสเองจะมาอัพภาพครอบครัวตัวแอล อัพภาพน้องอีทให้ได้ดูกันเยอะๆด้วยนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่แอดมินอยากแชร์กับทุกคนมาก ก็คือชุดที่น้องลิซ่าใส่ในคอนเสิร์ต encore ที่เมกาค่ะ ทุกคนคิดว่าโป๊ปะ คือจะมาเล่าว่ามันมีแฟนๆบางส่วน คือเขาก็มองว่าชุดอะหลังๆมันสั้นไป มันเห็นแก้มก้นอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแอดมินจะบอกว่าคือก็เข้าใจได้นะคะ ถ้ามองแค่เรื่องชุด คือถ้าใครจะบอกว่ามันสั้นไป แต่ก็อยากให้แบบมองอีกมุมนึงว่าก็คิดถึงน้องในฐานะเป็นศิลปินแล้วกันเนาะที่ต้องขึ้นแสดงในคอนเสิร์ต คือชุดมันต้องมากกว่าปกติอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะนี่มันคือ Encore in เมกาด้วยอะแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสด้วยการตัดสินเพียงแค่ไม่กี่ชุดนะคะ ว่าใส่แบบนี้มันเกินไปนะอะไรบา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 เพราะถ้าคนตามน้องแบบต่อเนื่องจริงๆเนี่ย กางเกงแบบนี้น้องก็ไม่ได้ใส่ไปเที่ยวข้างนอกไง คือมันมีแต่ในคอนเสิร์ตแบบปิดเท่านั้นแหละค่ะทุกคน ใช่ค่ะ คือมันอาจจะดูสั้นเกินกว่าศิลปินเคป๊อปบางคนที่ใส่ แต่นี่น้องไป perform ฝั่งตะวันตกอะนะ แล้วก็ถ้าเคยดูศิลปินแนว Western เขาแสดงบนเวทีเนี่ย แอดมินอยากจะบอกเลยว่าชุดแบบนี้เรียกว่าปกติมาก นี่ถ้าเห็นชุดของแบบโดจาแคทไมลีไซรัสขึ้นแสดงคือไม่หัวใจวายตายเหรอคะ เดี๋ยวแอดมินขึ้นภาพให้ดูดีกว่านะคะเนี่ยแต่ละชุด โอ้โห แทบจะเป็นบิกินี่แล้วมะ แบบแทบจะแบบ almost nude นะคะอะไรทำนองนั้นเลย อย่างไมลีไซรัสเองเนี่ย บางคอนเสิร์ตลองไป search ดูได้นะคะ นางเปลือยอกมาเลยจ้า คือแบบเปิดท่อนบนน่ะ อะไรประมาณนั้น แต่แอดมินก็ไม่กล้าเอารูปลงนะคะ เดี๋ยวโดนแบน ยังไงก็ดูรูปศิลปินคนอื่นไปพลางๆก่อนค่ะ ดูชุดเขาไป แล้วก็พอชินตาเนี่ย แล้วกลับมาดูชุดที่น้องลิซ่าใส่ เป็นไงคะ เบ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 ไปเลยมะ ใช่ไหม ก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ มันเป็นการแสดงของน้องอ่ะ มันเป็นอาชีพของน้องด้วย แล้วก็อีกเรื่องที่น่าจะโฟกัสก็คือเรื่องของกาลเทศะในการใส่ชุดของน้องมากกว่าค่ะ ก็ส่วนตัวยังไม่เคยเห็นน้องใส่ชุดในสถานที่ที่ไม่เข้ากับกาลเทศะหรือว่าสถานการณ์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าน้องค่อนข้างแต่งตัวได้เหมาะสม มาค่ะ เดี๋ยวไปดูไปจ่ายตลาดกับคุณแม่ เป็นไง ก็เสื้อยืดเกงยีนนะคะ ลากแตะ พอเวลาเข้าวัดก็นุ่งผ้าถุงเข้าวัดไปกับเพื่อนนะคะ เป็นไง คือดูเรียบร้อยสมเป็นกุลสตรีไทยถูกปะ หรือว่าจะบินไปดูควอกก้า เที่ยวทะเลก็ต้องบิกินี่ถูกไหม ก็ชุดว่ายน้ำมาทุกคนใส่ว่ายน้ำ แล้วหุ่นก็ดีขนาดนี้มันก็ต้องบิกินี่หน่อยแหละ แล้วก็เปลี่ยนหน่อยนะคะ ไปร่วมงานที่สถานทูตค่ะ เป็นไงคะ โอ้โห โคตรสุภาพดูดีนะคะ ปิดท้ายด้วยชุดเที่ยวผับกันสักนิดนึง เป็นไงคะ เกงยีนเสื้อเอวลอยนิดหน่อย สรุปคือก็จบนะคะ แก้มก้นของลิซ่ามีให้เห็นเฉพาะชุดที่ใส่ทำงานเวลาเล่นคอนเสิร์ตนะคะ กับใส่บิกินี่เวลาว่ายน้ำเท่านั้น ก็เป็นว่าทุกคนอย่าไปซีเรียสมากนะ กับชุดการแสดงในคอนเสิร์ตแบบปิด คือมันเป็นเรื่องที่สำหรับแอดมินว่ามันค่อนข้างปกติมากอะค่ะ แล้วก็ขนาดกลับถึงเกาหลีวันนี้เนี่ย คือเอาจริงๆในชีวิตประจำวันอะคือน้องเองก็ยังแต่งไปทางลุคแบบบ่อยๆซะด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ